สวัสดีครับออสปลูกไปเรื่อยนะครับ วันนี้ครับก็ เรา มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องต้นน้อยหน่า พันธุ์เขียวเกษตรครับ ก็ ตอนที่ ซื้อมาครับก็อยู่ประมาณ10เซนนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณเกือบ60เซน นะครับ เนี่ยครับ ประมาณเกือบ60เซนนะครับจะ ก้นตรงบนถุงนะครับจนถึงยอดก็ประมาณ 58-60 เซน ตอนนี้ครับ ถ้ามีการแตกยอดเหมือนต้นนี้ เราก็ปล่อยได้เลยนะครับ เอาไว้ตอนปี2ปีเราค่อยไปตัดยอดใหม่ แต่วันนี้ครับต้นนี้ งามเลยครับขึ้นแต่ ยอดต้นเดียวเราอยากต้องการแตกกิ่งนะครับวันนี้เราก็จะตัด นะครับ ตัดก็ประมาณนี้ นะครับให้ใกล้เคียงกับตัวนี้ ต้นนี้นะครับ ก็คือประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตัดกันดู ว่าเขาจะแตกกิ่งเพิ่มไหมนะครับเริ่มตัดเลยนะครับ พอตัดเสร็จปุ๊บ ใบล่างเอาออกเลยนะครับ แล้วก็ ใบนี้ นะครับ ประมาณเกือบครึ่งใบแค่นี้ครับผม แล้ว เมื่อมีการแตกยอดขึ้นมาเดี๋ยวเราจะถ่ายทำให้อีกทีหนึ่ง ครับส่วนยอดที่ตัดมานะครับที่เราตัดจากต้นนี้มานะครับ เราก็จะเอามาชำนะครับโดยใช้สำลีพันนะครับ อุ้ย เอาสำลีพัน นะครับแล้วก็เป็นจุกนะครับพันพันพัน นะครับแล้วเราก็ ปักชำนะครับ แค่นี้เองครับเดี๋ยวเรามาดูต่อไปครับว่า ต้นที่เราตัดเนี่ย จะแตกยอดขึ้นไหมอันที่สองคือต้นที่เรายอดที่เราตัดไปเรามาชำไว้กับขวดน้ำธรรมดาเนี่ยครับเขาจะแตกรากออกไหม นะครับเดี๋ยว เราจะถ่ายอยู่ในคลิปเดียวกันนะครับให้ท่านผู้ชมดูเพื่อนๆดู ครับ วันนี้ก็มาอัปเดต ต้นน้อยหน่าเขียวเกษตรกันนะครับ ก็ตั้งแต่ที่เราตัดยอดไว้ที่ต้นคลิป ตัดยอดน้อยหน่าออกไปนะครับ วันนี้วันที่ 15 เดือน 7 นะครับ ปี 2565 นะครับ ก็ผ่านไปประมาณ 9-10 วันนะครับ ต้นน้อยหน่านะครับ ก็แตกยอดออกมานะครับ ประมาณ 5 ยอดนะครับ ก็ยอดนี้เลย ยอดที่ 1 2 3 4 5อันที่ 4 เนี่ย เนื่องจากว่าวันนั้นเรา มัด เชือกไว้ที่หลักของไม้ทำให้เขาไปเบียดทำให้การแตกนั้นช้าลงนะครับ เลยจำเป็นต้องเอาเชือกออก นะครับ ก็ น้อยหน่าเป็นพืช ที่ ปลูกง่ายครับ ถ้าใครชอบที่จะทานอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะปลูกได้นะครับ ไม่ยาก นะครับ ต้นน้อยหน่า ตอนนี้ก็พันธุ์ ที่นิยมในท้องตลาดนะครับ ก็จะที่เรารู้กันคร่าวๆก็คือจะมีน้อยหน่าหนัง น้อยหน่า ปุยฝ้ายนะครับสองเนื้อนี้ที่นิยมกัน นะครับ แล้วก็ อย่างเขียวเกษตรตัวนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับ อีกเรื่องนึงก็คือเมื่อวันนั้นผมตัดยอดไปปุ๊บผมก็เลยเอายอดมาชำ นะครับ ผ่านไป 9-10 วันก็ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับอันนี้ก็ เดี๋ยวจะทำคลิป ต่อไปเรื่อยๆให้นะครับ ว่าติดตามดูว่าถ้าเราตัดยอดแล้วเอามาปักชำเนี่ย เขา จะแตกรากแล้วก็สามารถเอาไปปลูกได้ไหมครับ วันนั้นทำไว้2กิ่งแต่กิ่งเนี้ยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ แต่แค่วางไว้ในคลิป นะครับ ก็ ถามว่าใบเป็นยังไงบ้างนะครับ ใบก็ยังเขียวดีอยู่ครับ ยอดอ่อนก็ ยังเขียวอยู่นะครับ ส่วนรากก็ยังไม่ได้แตกไม่มีการ รากงอกขึ้นมานะครับ เนี่ยฮะ แล้ว2ต้นนี้เดี๋ยว ผม จะทำคลิปนะครับ แล้วก็ให้ดูว่า จะ ใช้วิธีชำ หรือเพื่อนๆใครที่เคยชำติดแล้วก็มาคอมเมนต์ได้นะครับ ครับ